วันนี้นะเราอยากจะนำเสนอรายการใหม่ของพวกเรา
อ่า
คอนเซปต์รายการของเราก็คือจะมาลุยตลาดโอ้นี่ครับ
เดี๋ยวกลัว
อุ้ย กินตะลิงปิงแต่ห้ามทำหน้าเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยว
มีลูกสาวไหมครับ
มีแต่มีครอบครัวไปแล้ว มีแต่มีครอบครัวไปแล้ว
มีเรื่องครับทุกคน
ทำไมวะ
เอาเลยไหม
อะไรวะ
นี่
พี่นุ
พี่เติ้ลเปิดเลยครับ
หนึ่งสองสาม
ผมเคยมากินแล้ว
ผมขอหุงได้ไหมครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะเราอยากจะนำเสนอรายการใหม่ของพวกเรา
อ่า
นะครับ
ว่าเข้าไป
ระหว่างพี่นุเนี่ยกับสองลุงเนี่ย
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
จะมา collab กัน
ครับ
สองลุง อย่าสามลุง
เราก็อายุเท่ากัน
เอาแค่สองก่อนเอาแค่สองก่อน
เราก็อายุเท่ากัน
เออ
ทุกคนวันนี้นะคือรายการใหม่ตอนนี้นะครับช่องคลาสสิกนุพยายามจะทำรายการใหม่ๆออกมาให้เป็นหลายๆแนวซึ่งรายการนี้คอนเซปต์รายการของเราก็คือจะมาลุยตลาด
เออ
จะพาไปลุยตลาดเพราะว่าจะให้เราไปปีนเขาปีนอะไรเงี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ค่อยไหวแล้วด้วยต้องพูดว่าสังขาร
อายุเยอะ
และอาจจะไม่เห็นพี่นุหลายคลิปนะเนื่องจากว่าป่วยแล้วว่าวันนี้ก็เสียงก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้ทำหน้าที่เปิดคลิปก่อนแต่เดี๋ยวรายการนี้มันจะเป็นการแบบว่าไปเจาะแม่ค้า
ลุงลุยตลาด
เดี๋ยวเจาะแม่ค้าเลยเราจะ
เจาะเลยเหรอ
เออ
ตามหาแม่ค้าหน้าดานน่ารักอะไรอย่างนี้ไปเลยดีกว่าไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเราบอกไปเลยแล้วก็ของกินที่อร่อยด้วย
ใช่
เวลาคนเขาดูเนี่ยเขามาตลาดเนี่ยเขาจะได้รู้ไปเลยว่าเฮ้ย
มันมีนี่นะอย่างนี้นะเออ
มันมีอย่างนี้นะเฮ้ยผมเห็นคนแล้วเราขายไส้กรอกลูกชิ้นอะไรอยู่แถวนั้นนะ
เอาแม่เขาอยู่
แม่เขาอยู่
มึงโบกมือให้แม่หรือให้ลูก
เอาแม่ดิเฮ้ยแม่ดิเฮ้ย
แม่ลูกดิ
ลูกสิ
เราก็ต้องคุยกับแม่ก่อน
เอออ๋อนี่เข้าทางผู้ใหญ่
วันนี้รายการนี้เราเพิ่งคิดกันเมื่อวานมั้งแล้ววันนี้เราถ่ายเลย
ครับ
ยังไม่มีชื่อรายการ
อืม
ให้คอมเมนต์ชื่อรายการมาซึ่งรายการนี้จะดำเนินเรื่องพี่เติ้ลพี่ลูกกรุงพี่นุ
ครับ
นะยังไม่มีชื่อรายการชื่อไหนที่ถูกใจพวกเรา3คนแล้วถูกเลือกมาเป็นชื่อรายการเราแจกเสื้อ1ตัว
ครับ อุ้ย
เฮ้ย
เสื้อแบบนี้เสื้อแบบนี้ นี่
เฮ้ย
เป็นเสื้อฉลองล้านวิวแล้วก็ใครมีตลาดอะไรเจ๋งๆเด็ดๆที่ไหน
ครับ
ก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป research แล้วก็ไปกันนะฮะโดยเฉพาะถ้ามีแม่ค้าแบบน่ารักสดใส
ครับ
อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไป
มันเจริญหูเจริญตาไม่ใช่อะไร
แม่ค้าด้วย
งั้น เดี๋ยววันนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดดอยแก้วจังหวัดลำพูน
เอา
ลำพูนนี่ก็ไม่แพ้เชียงใหม่นะ
อะไรไม่แพ้เชียงใหม่
อาหารหรือเปล่า
ของกินของกินของกิน
อ๋อ
แล้วก็ที่เนี่ยจะเป็นแบบอาหารป่าเรามีของป่าของแปลกให้คนดูของเราเนี่ยได้ดูแล้วเดี๋ยววันนี้ไปดูตามร้านกัน
ใช่ครับ อาจจะเจอช้างเผือกที่นี่อาจจะเจอช้างเผือกที่นี่
มึงบ้าหรือเปล่าเราเจาะไปทีละร้านทีละร้านทีละร้านเลยปะงั้นเราไปดีกว่าอย่างที่เนี่ยก็จะมีผักเยอะมาดูงี้เลยผมเห็นลูกหนึ่งผมอยากรู้ว่าลูกอะไรขออนุญาตนะครับอันนี้มันคือลูกอะไรครับ
เจอแน่นอน
หมอเมาครับ
ฮะ
หมอเมา
มาเม่า
ครับ
มาเม่าเอาไปต้มไปแกงไปยำอย่างนี้เหรอ
เอาไปกินหรือไปตำก็ได้เอาไปตำก็ได้หรือ
กินสดได้
กินสดๆเลย
ได้
กินสดเลยเหรอครับอันนี้ผมรู้จักก็คือผักหวาน
ผักหวาน
อันนี้หมาเม่าอันนี้มะระอันนี้มะเขือพวงเปิดเลยไหมพี่เติ้ลเขาบอกกินได้เลยไหมตอนนี้
กินได้เลยกินหมดเลย
วันนี้พี่นุอาจจะต้องขออภัยด้วยพี่นุยังไม่ 100% เรากินอะไรไม่ได้เลย
ยังไม่ 100% สภาพ
เรื่องของการกินเนี่ยก็จะให้พี่เติ้ลกับพี่นุคุงไปก่อนเดี๋ยวเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่นุจะพยายามเดี๋ยวพี่นุจะพยายาม
ทำไมช่วงนั้นขยันจัง
มีลูกสาวไหมครับ
มีแต่มีครอบครัวไปแล้วมีแต่มีครอบครัวไปแล้ว
อ๋อ
คุณนี่
ฮะ
มา
ไม่
เขากำลังคุณตรงประเด็นเลยเหรอ
ผมคุยตรงเลย
ไม่เขาถามที่หลาน
อ๋อหลานนะแล้ว
หลาน
หลานก็ได้เนอะ
มี
อ๋อมีแล้วหลานนี่เป็นยังไงครับ
เรียนหนังสืออยู่
อ๋อเรียนหนังสืออยู่
เรียนมหาลัยอะครับ
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
มึงไม่คุยเรื่องไอ้นี่เลย
กูไฟเขียวมาแล้วอ่ะ
พี่นุกงเคยกินแล้วไง อันเนี้ย
นี่นะ
ให้สวยๆนะชิมอ่ะ
เฮ้ยรสชาติอย่างนี้เหมือนเคยกินเลย
ก็เคยกินอันนี้มันจะเปรี้ยวไง
เฮ้ยเหมือนอะไรวะเดี๋ยว มะแขวนอะไรนะ
มะอะไรนะมะนาวที่มะนาวโหนะ
มะนาว
มะม่วงหาวมะนาวโหคล้ายๆกันนะ
อ๋อใช่ใช่คล้ายๆมะม่วงหาวมะนาวโห แต่อันนั้นมันลูกใหญ่มันเอาไปทำน้ำได้คือถ้าใครนึกภาพไม่ออกมะม่วงหาวมะนาวโหเลย นี่แต่มันเล็ก
นี่ลองชิมนี้ดีกว่าต้น
อันนี้ขมกูเคยกิน
อันนี้ก็เป็นผักหวานนะใช่ไหม
ผักหวานใช่ใช่เดี๋ยวไปร้านอื่นดีกว่า
มีแค่ร้านแรกนะ
ร้านแรกยังมีร้านสาวอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้โหนี่พี่นุกกินอยู่เลยนะครับมะขามป้อมพี่นุกกินอยู่เลยถุงละ20 บาทแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแก้เจ็บคอนะครับแต่พี่นุกจะกินแบบเป็นน้ำนะฮะ
น้ำมะขามป้อม
ตอนนี้เหมือนเขาจะแบ่งเป็น2ซอยแล้วเราไปซอยในก่อนไหม
เราไปซอย เราไปซอย
ซอยไหนนะไปไหนนะ
เราไปซอยจุดีกว่า
ไปซอยจุ
เหมือนมึงเหวออะ
เมื่อคืนคุณไปซอยอะไรมาคุณเต้นท่าเมื่อคืนให้ผมดูหน่อยไม่งั้นผมเอาวิดีโอ insert ได้ไหม
จำไม่ได้ดิผมจำไม่ได้อะผมจำไม่ได้
งั้น insert ไหมคะ
นะ
insert ครับ
เฮ้ย ตะขบป่า
เฮ้ย
อันนี้พี่เติ้ล
ควายหนังควาย เป็นสิ่งที่พี่นุคุงตามหาอยู่นะครับพี่นุคุงบอกว่าเขาเคยทำแล้วมันอร่อยมาก
ครับ ใช่
มันก็คือหนังควายหนังควายจี่แต่ว่าอันนี้ต้องเอาไปจี่แล้วก็ทุบอีกใช่ไหมแม่ นะอันนี้คือหนังควายที่เขายังสดอยู่นะครับต้องเอาไปลนไฟแล้วก็ให้มันดำๆเนาะก็ทุบให้มันเป็นเส้นๆให้มันคลายเหนียว
อ่า ทุบแล้วก็เอาไปต้มนะครับต้มให้มันยุ่ยแล้วก็เอาไปต้มยำหรือว่าเอาไปลาบ
คล้ายๆเอ็น
ใช่ใช่คล้ายๆเอ็นนี่ทุกคน
นี่ คล้ายเอ็นแต่เคี้ยวหนึบกว่าเอาไหมอันนี้เอาไหม
เดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วก็
เราไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าครับ
เฮ้ยแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนี่ลูกอะไรก็ไม่รู้นี่ดำ
เกาลัดเปล่า
อันนี้ลูก
ตะขบปลา
ตะขบปังเราเคยเห็นแต่ลูกเล็กๆนะแบบที่เป็นสีแดงๆที่เรากินกันอะ
อันนี้กินยังไงครับแม่ กินข้างในมัน
ข้างในมัน
เคยกินไหม
ไม่เคยอะดิ
อันนี้ ขอเขาสักลูกได้ไหมขอเขาสักลูกได้ไหม <laughs> กินเลย
นี่
กินยังไง
เฮ้ย
นี่เดี๋ยว
เขาให้ชิมด้วยอ่ะ
อ๋อคึงก่อน แล้วปอกเหรอครับ
กินข้างในมันบีบเลยบีบแล้วกินข้างใน
บีบอ๋อนี่นะนี่นะ นี่เป็นอย่างนี้ เฮ้ยรสชาติหอมหวาน
กินได้ลองชิมดิ
เหมือนองุ่นอะ
เหรอ
เออมันเหมือนองุ่นนะ
เดี๋ยวพี่นุ้งจะพามาดูเห็ดนะครับเห็ดนางฟ้าครับเห็ดนางฟ้าครับ
หมายถึงเห็ดหรือหายหมายถึงอะไร
อันนี้เห็ดอะไรครับ
หมายถึงเห็ดหรือหายหมายถึงอะไร
อันนี้เห็ดอะไรครับ นี่เห็ดนางฟ้าไหมครับ
มีค่ะแต่ไม่ได้เอาขึ้น
อ๋อ
เห็ดไม่มีครับมีแต่นางฟ้าอยู่ตรงนี้นางฟ้าอยู่ตรงนี้
เป็นเซตสำหรับแกงแคก็มีหลายผักนะครับ
พี่นุกภูแกงเป็นไหมอ่ะ
เป็นครับ
เอาไหม
แกงแคนะ
อันนี้ได้อยู่
อย่างเงี้ยเซ็ตเท่าไหร่อ่ะครับ
20 บาท
กินได้ทั้งบ้านอ่ะ
เออ
เอาไหมเอาลองไหม
แล้ว ลองไหม
ได้มันมีผักอะไรบ้างครับ
มีผักรวมกันนะจ๊ะผักป่า
ผักรวมครับเป็นของป่าเหรอแม่
เป็นผักแกงป่าจ้ะ
อ๋อเป็นแกงป่า
แกงป่าแกงแคค่ะ
แกงแคแกงเป็นได้นะ
จ้ะ
เป็น
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาดิ
อร่อย
เอาครับ
จานละ 20 บาทเป็นผักรวม
จะแกงให้กิน
เออเอา
เลยค่ะกินสดๆ
กินสดๆเลยครับ
กินตรงหนามหรือกินตรงใบครับ
กินใบครับยอดมันน่ะลูก
ผักปู่ย่าเคยกินเปล่า
ไอ ใบที่เราโดนมันแล้วมันหุบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่หุบหรอก
ตระกูลเดียวกัน
อันนั้นเปรี้ยวครับ
อันนี้จะออกเปรี้ยวๆเหรอครับ
อ้าว
เป็นแกงใส่เห็ดครับ
อืม เปรี้ยวนิดๆแต่ไม่เยอะแล้วเวลาแกงนี่หนามมันจะไม่เป็นอะไรอะครับ
ไม่ได้แกงครับเอากินสดกับหน่อไม้
ฮะ เนี่ย
ครับ
แล้วอันนี้หลานสาวเหรอครับ
หลานสาว
แล้วมีกี่คนนะครับมีกี่คนนะครับ
ไอ้สอง
ไม่ครับยังมีอีกหลายร้าน
โอ้มีเยอะมีเยอะที่นี่มีเยอะเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเลยแหละที่เนี้ย
ไล่กินนี่อิ่มนะอิ่มเด็ดทีละยอดสองยอดจะอิ่มเด็ดทีละยอดสองยอดจะอิ่ม
ฮะ จะบ้าหรือไง
ทุกร้านเนี่ย
ซื้อด้วยก็ได้
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ยครับ
ฮกเกิด
ฮกเหรอ
ล
ลก
กเป็นลกบัว
ของวัวฮะ
อ๋อ
โอ้นี่ครับ
ลกวัว
กิโลละ250 บาท
แพงอยู่นะลกวัวคือมันหายากเลยนะมันไม่ใช่
นะครับ
เขาเอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ว่าเอาง่ายๆต้อง ลูก
อันนี้ตัวจิ้งหรีดใช่ไหมครับ ขอจับได้ไหม นี่ จิ้งหรีดจิ้งหรีดอันนี้35ตัว100 บาท
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย
มันยังไม่ตายเนี่ย
มันร้องอ่ะ
มันร้อง
อันนี้เขาจะทำแบบให้มันมีอากาศ
อากาศท่ออากาศท่ออากาศ
พี่คู่นี้ตัวอะไรอ่ะ
ไก่
ไก่
ไก่บ้าน
ไก่ อันนี้ลูกเจี๊ยบมันเนี่ยลูกมันเนี่ย
อันนี้นกเปล่า
อันนี้นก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 เราอะนกตลอดเลยเราอะนกตลอดเลย
ฮะ นก
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้
อันนี้
ไข่เฮ้ยแมงดา
แมงดา
แมงดาตัวผู้
รู้ได้ไงว่าตัวผู้
เขาเขียนอยู่เขาเขียนอยู่ เราไม่รู้หรอกเลยนะตัวผู้ตัวเมีย
ไข่ทอด
แมงดานี่ก็กินได้เลยครับ
ไม่ได้ค่ะพี่ต้องเอาไปทำสุกก่อนแล้วก็ไปตำ
อ๋อสุก
อ๋อไปตำน้ำพริก
อันนี้
ต่อ
ต่อที่ต่อยแบบหัวงอกกันเหรอครับ
ต่อหลุมปะ
ลองไหม
ลองอันไหน
ลองเนี่ยเอ้ยนี่เป็นรังเลยเป็นรังผึ้งนะ
เป็นผึ้ง เหมือนกันที่เจอในไอ้ตรงกอไผ่ไง
เป็นครึ่ง
นี่ครับ ชิมเลยพี่ด้านะ ลองชิมเลยสดๆเลย
จับนี้เลยนะ
อ่ะลองไหม
ได้เอาอันไหน
นี่ไงรังมันเล็กน่ารักว่ะ
เหมือนขนมมันเนาะ
เนี่ย
ไหน
อันนี้กินได้หมดนี้เลยอ่ะ
ใช่พี่
90 บาท นะครับ
เฮ้ย
ทั้งรังเลย
ทั้งลัง
อันนี้กำลังสร้างรังปุ๊บเจอเลย
เอาเหรอหรือไง
เอาดิลองเลยกินเลยกินหน้าร้านเลยมีอะไรกินได้ไหมฮะ
อ่ะ
มีอันนี้เหรอ
ผัดกับไข่ผึ้งเนี่ยพี่
ไข่ผึ้ง
เนี่ยแล้วก็เป็นแมลงทอด
ไข่ผึ้งพี่นุคุงลองไหมพี่นุคุงนะครับขออภัยด้วยนะครับเมื่อคืนกลับ 7 โมงเช้า
7:30 7:30ไม่ใช่7 โมงเช้า
7:30
ครับ
นะครับเฮ้ยขอโทษเหยียบตีนเฮ้ยขอโทษเหยียบตีน
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
พี่นุคุงขับ 7:30ไปกับไอโย
ไปกับโยครับ
ครับ
นะอินเสิร์ตไหม
มิสเตอร์
มันดูตะมุตะมิดีว่ะ
เออ
ใช่คำเนื้อคำใหญ่
เนี่ยฮะ
หุย
เฮ้ย
น้ำเยิ้มเลยครับอ๋อ อันนี้นะครับนะกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ เวลาน้ำเยิ้มอย่างนี้นะครับ อ่ะ พี่นุคุงลองนี้ไหม
ๆได้ครับ
พอเคี้ยวออกแล้วมันจะเป็นขี้ผึ้งเลยเว้ย
ไข่ผึ้งปิ้ง ลองเลย
พึ่งปิ้งเหรอครับ
ขี้ผึ้งเลยเอาไปปั้นได้
ปิ้ง นานยังครับ
ก็บอกว่าผึ้งปิ้งผึ้งปิ้งไปถามว่าปิ้ง
พึ่งปิ้งเหรอ
ผึ้งปิ้งเออ
นานยัง เออ
มึงนี่ไม่รู้เรื่องแน่นี่เนี่ยอายุอานามเนี่ยไปแล้วมึงเนี่ย
ก็พึ่งปิ้ง ตกลงพึ่งหรือต่อ
ก็พึ่งปิ้ง
พึ่งปิ้ง
ปิ้งนานยัง
ก็บอกว่าพึ่งปิ้งมึงจะเล่นถึงไหม
ใครก็ได้หยิบมันออกไปทีน่ารำคาญเหลือเกิน
อุ้ยอันนี้มีรสชาติได้นะ
มีรสชาติมันเหมือน
อันนี้เพิ่งสด
มีน้ำหวานด้วยนะทุกคน
อันนี้เพิ่งสดครับ
เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
อุ้ย เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะเนี่ยดูดอ่ะ
อันนี้อร่อยกว่า
เนี่ยอันนี้หวาน
เขาเรียกลูกอะไรนะ
อันนี้สงสัยว่าลูกอะไร
ตะลิงปิง
มันเอาไว้
เปรี้ยว
กินเลย
กินเลย
ลองครับ
กินพริกเกลือ
กินตะลิงปิงแต่ห้ามทำหน้าเปรี้ยว อ่ะ
ลูกคุงเริ่มก่อน
มาง่วงๆอ่ะเพิ่งกลับมาครับ
ต้องจิ้มอะไรไหม
ต้องจิ้มอะไรไหมเอาโน่นเขา
นี่เอาให้
เดี๋ยวผมซื้อจานนึงเลยกินตะลิงปิงแต่ห้ามทำหน้าเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยว
ตัดเต็มคำเด้อ
จับตาดูนะครับ
จับตาดูเลยเหรอวะ
แน่นหายแล้ว
ใจจะขาดแล้ว
ไม่ไหว
ตามึงนี่ไปก่อนแล้วนะตา
ยังซ้ำเหรอ
มันจะสักแค่ไหนเชียววะ
ลอง
พี่จะลองนี้พี่จะลองนี้
มันจะสักแค่ไหนเชียววะ
ลองเลยเพื่อน
นี่ของพวกนี้เราไม่ค่อยเห็นในตลาดทั่วไปนะ ห้ามทำหน้าเปรี้ยว
เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ ไหนดูดิร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไมเดี๋ยวมาร้องไห้ทำไมก่อน
เปรี้ยวเปรี้ยวไหมเปรี้ยวเลยเปรี้ยวEP นี้พี่นุอาจจะแบบขอผ่านเรื่องกินไปก่อนเนื่องจากว่าอยากให้หายเร็วแค่พูดนี่ก็ลำบากแล้วนะครับ
ตอนนี้พี่นุคุงเจอเห็ดมาริโอครับ
เจออะไรครับ
เห็ดมาริโออันนี้ใช่เห็ดมาริโอไหมครับ
เห็ดแดงก่อเจ้า
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
เห็ดแดงก่อ
แดงนะคะ
แดงครับแดงนะแดงอยู่นะ แดงอยู่แดงแดงอยู่ครับแดง
ผมก็ว่าแดงนะ
แดงก่อแดงก่อแดงไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เห็ดแดงไหม
แดงดิแดงเห็นอยู่เนี่ยว่าแดงอ่ะ
แดงแดง
ถามอีก เห็ดแดงแดงเลยแล้วเนี่ย
เหมือนมึงเหวออ่ะ
ส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรครับเห็ดแดง
เราเอาไปผัดเอาไปแกงแต่จีนอ่ะเขาไปทำยา
เป็นยา ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ครับ เอ๊ะนั่นอะไร
นี่
สาหร่ายสาหร่ายบด
สาหร่ายครับ
สาหร่ายบด
ชื่อเรียกผำเลย ผำ
หรือว่าเขามีอีกชื่อหนึ่งนะ
ชื่อว่า
ไข่น้ำ
ใช่ไหม ไข่เหมือนกันเหรอ
นี่นะ
จิ้งหรีดเป็นแบบกระสอบเลยนะพี่แล้วก็มาแบ่งกันแสดงว่าขายดีนะครับจิ้งหรีดนี่ ขายดี
พอได้
เอาผักไปไหม
เอาไหมอยากกินผำไหม
ได้
ไปเลยพี่
พี่นุคุงไม่ได้กินนานแล้ว
พี่นุคุงทำเป็น
มีคลิปอยู่ในช่องพี่นุคุงอยู่ใช่ไหม
มีครับ
มีนะ
ผำแต่มันทำได้หลายเมนูนะเอาต้มยำผำไหม
ได้ ต้มยำ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
นี่นะครับผำหนึ่งถุง
A few moments later.
มีเรื่องครับทุกคน
ทำไมวะ
เอาเลยไหม
อะไรวะ มันยังไง
มันต้องเล่นแล้วมัน
เฮ้ยใครมาหยามเราปล่อยอย่างนี้ได้
มะม่วงกวนมะม่วงกวน
เฮ้ย
ใส่เลยไหม ใส่เลยไหม
มึงนี่หาเรื่องกับผลไม้ <laughs> มึงนี่เก่งไงไอ้ของที่มันทำอะไรมึงไม่ได้เนี่ยนะ
ไปแล้วสมองมัน
เป็นไม้จริงเหรอครับ อ๋ออันนี้เป็นขนมไม้นะทุกคน
หาดูยากนะเมื่อก่อน
ถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถกินได้แต่ถ้าเป็นพวกไม้ลูกชิ้นเนี่ยกินไม่ได้นะไม้ลูกชิ้นเนี่ยกินไม่ได้นะอันนั้นกินไม่ได้นะครับต้องแบบเป็นแพ็คอย่างนี้
กูอ่อนใจกับมึง
ไอ้สัตว์พูดไม่คิด
ก็นี่มาเจอก้ามปู
อันนี้เขานึ่งให้แล้วเนาะต้มแล้ว
เป็นปูอะไรอะครับ
ปูอลาสก้าดิวะ
มันไม่ถูก
ปูนาอ๋อที่เราจับมาทอดกันใช่ไหม
มีคลิปที่ไปไอศูนย์อนุรักษ์ปูนาไทยระดับโลกอะที่เราไปกันอะ
แต่นี่เขาแยกมาให้แล้วนะ
แยกมาให้แล้วนี่เขาไม่ต้องเลยแล้วก็ปูอ่องอันนี้มันปู
ไปครับ
น่ากินนะน่ากิน
น่ากินน่ากินของแปลกเยอะนะที่เนี่ยปูนึ่งก็แล้วก็ปูเป็นก็มี
ปูเป็น ปูเป็น น้ำเย็นน้ำเย็นปูเป็น
ปลาหรือเปล่า
ปลาเหรอ What the fuck นี่นะครับอองปูผมชิมสักกระปุกได้ไหมครับผมชิมสักกระปุกได้ไหมครับ ชิมยังไงครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเติ้ล อะไรครับเนี่ย
อ่องปู
อ่องปูไหนๆดมหน่อย เฮ้ย
เป็นไง
กินเหมือนปูเลย
กินเหมือนปูเลย
อย่างนี้เหรอครับชิมอย่างนี้เหรอครับอ๋อนี่ไงนี่ไง อ่ะ เป็นไง
ก็คือรสชาติก็เหมือนมันปูแหละแต่มันจะมีรสชาติเค็ม เค็มเค็มมัน
เอาเยอะไปปะวะ โอ้ชิมขนาดนี้
แพ็คละเฮ้ยแพ็คละ20 บาทเอง
เดี๋ยวขอชิมอีกสักสามคำขอชิมอีกสักสามคำ
ตอนนี้นะครับเราก็
เหยียบตีนอีกแล้วเหยียบตีนอีกแล้ว
มาเหยียบตีนเติ้ลอ๋อไม่ใช่ ตอนนี้เรามาเจอร้านร้านหนึ่งครับที่มีพวกเขาเรียกทอดมันทอดเผือกทอดกล้วย
กอย
แล้วนี่มาเจอของชอบครับของชอบ
อะไรอ่ะ
กลอย
กลอย
กลอยใจกลอยทอด
ใครไม่เคยเห็นกลอยนะครับคล้ายๆเผือกๆใช่ไหม
ขาว ใช่มันจะเป็นหัวขาวๆแล้วก็ตะปุ่มตะป่ำนิดนึง คือรวมได้หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
5 minutes later.
นี่ทุกคน มันม่วง
ฮานอส
อันนี้
กอยทอดมีชุบแป้งแล้วก็กอยแบบที่ไม่ชุบ
แต่ตอนนี้ผมไปแป๊บหนึ่งนี้พวกคุณมีอะไรเด็ดๆไหม
เด็ดมี
มีเยอะเลย
จะเด็ดยอดหรือเด็ดปลายอ่ะจะเด็ดยอดหรือเด็ดปลายอ่ะ
มีเยอะเลย
มีแต่ยอดผักเหรอ
มีแต่ยอดผัก
แต่ว่า
อะไรนะ
แต่ว่าคุณไปไหนมาเมื่อกี้
ไม่
ไปไหนมาก่อน
ผมพอดีผมเห็นมีนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้รับความอำนวยความสะดวก
เฮ้ยพูดติด
เนี่ย
ผมก็เลยแบบ
แปลกๆตัวติด
ผมก็เลยเดินตามไปช่วยเหลือเขา
มากี่คน
มาคนเดียว
นั่นมาคนเดียวด้วย
ใช่ผมก็เลยแบบเฮ้ยมีอะไรผมช่วยไหมแลก IG กันไว้ไหมแลก IG กันไว้ไหม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
แต่คือทำไมต้องแลก IG กับเขา
ไม่เผื่อเขามีอะไรให้ผมช่วยเหลือไง ไปดีกว่า
ลำพังมึงขับรถที่แถวนี้มึงก็หลงอยู่แล้วมึงจะไปช่วยเหลืออะไรเขา
เอาไปดองเหล้า ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเหล้าเท่าไหร่ครับ แต่ชอบเหล้า <laughs> คิดไม่ทัน
ผมเป็นคนชอบเหล้าครับ
แล้วไงต่อ
ก็ผมเป็นคนชอบไง
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
แม่ค้าผมแซว
เอาง่ายอย่างนี้เลย มึงไม่ได้คิดมา
อันนี้โกโก้ครับ กาแฟครับจริงๆผมก็อยากได้นะกาแฟ
ทำไมอ่ะ
เพราะขาดคน take care หัวใจเพราะขาดคน take care หัวใจ
ขอแค่ใครสักคนที่พร้อมจะกอดกัน
กูเขินแทนเลยใช่ไหม
แม่ค้าเขาก็แบบคุยกันเล่นๆใช่ไหม
สนุกใช่ไหม
สนุกสนาน
สนานเราไม่ได้คิดจริงจังอยู่แล้ว
อันไหนพี่ตอนนี้เหรอ20 บาท3ถุง50 3ถุงเลยไหม อ่ะ ตอนนี้เราอาจจะแวะพักหน่อยเพราะว่าคอแห้งแซวสาวเยอะไปหน่อย
ไม่ค่อยได้พูดเลยบางทีอ่ะแบบผมว่าเกรงใจเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาอยากได้อะไรเงี้ยอยากได้คุยกับเขา
ผมอยากสร้าง
connection ใหม่ๆ
สร้างความสัมพันธ์
เอาใบบัวบกครับแล้วก็น้ำใบบัวบก
อุ้ยใบบัวบกแก้ช้ำใน
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น
ช้ำอะไรมาป่ะ
ช้ำใจครับช้ำใจครับ
เจ็บจนพอการที่ใจมันจะทนไว้
นี่เรื่องของแป้ง
ของแป้ง
เขาเรียกอะไรนะไข่ที่เป็นตัว
ข้าว
ต้องลองครับอย่างนี้พี่เติ้ลกับพี่ลูกคุงเดี๋ยวผมจะเลือกไม้ให้นะครับ ไม้นี้
พี่นุกูไม่เคยกินกูครั้งแรกเฮ้ย
ไม้นี้ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย20 บาทก็ตกลูกละ5 บาทนี่นะครับนี่
ลูกละ4 บาทสิ
ว่ะ5 5 4 10เนี่ยพากูงงอีก พี่เติ้ลเปิดเลยครับ
กินอย่างนี้แหละครับ
มันกินได้
มันกินได้
เขาบอกว่าอร่อย
มึงไม่เอาลูกธรรมดา มึงไม่เอาลูกธรรมดา
มันต้องแบบนี้
กินได้จริงๆนะครับไอ้ยา
ดูดิกินได้
ครั้งแรกจริงๆนะพี่
เขาบอกว่ามันอร่อยอร่อยกว่า
กูปิดตาก่อน ไม่ต้องจิ้มอะไรใช่ไหมฮะ
มีซอส
ครับ
เสียดายพี่นุเจ็บคอนะครับก็เลยแบบกินไม่ได้นะครับอุ้ยน่าอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้
พี่นุอาจจะต้องรอตลาดหน้านะครับอย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กันด้วยกดไลค์กันคนละ1 ครั้งนะแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อรายการมาชื่อรายการไหนถูกเลือกนะมีของรางวัลแจกเป็นเสื้อคลาสสิคนุ1ตัว พี่ต้นกินแล้วครับผม
คือมันไม่ใช่แค่ตัวนะเฮ้ยมันมีขนแล้วนะเฮ้ยเนี่ย
นี่ครับอันนี้คือ
เป็นปากเลยอ่ะเป็นปากเลย
ไข่ข้าวเรียบร้อยพี่เติ้ล อันนี้ทำอะไรอยู่
ทำใจทำใจ กูไม่เคยกินจริงๆนะ <laughs> เว้ย
1 2 3
ผมเคยมากินแล้ว
ผมก็หายใจว่าจะไม่ได้กินอ่ะ ผมขอคุณได้ไหมครับพี่คุณฝากเลย
อ้าว
อึ่งไข่
โอเค
เจ้าอึ่งข้าวอึ่งไข่ใส่อั่วเจ้ายัดอั่ว
ยัดอั่ว
เข้าไปอีกอ่ะลองพี่เติ้ลลองไหม
ไข่เยอะแยะเลยอ่ะ
เขาจะยัดอั่วแล้วกัดนี้เลย
ใช่
อันนี้อร่อย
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 อย่างนี้เจ้า
อร่อยอร่อยเลยหน้าตาอาจจะดูไม่น่ากินแต่อร่อย
ก็เดินไปรอบหนึ่งครับก็ได้ของแบบมาเต็มไม้เต็มมือนี่มีทีมงานเรากลับมาชุดหนึ่งแล้วนะ
ใช่
นะฮะก็มีของแปลกๆเยอะเลยนะครับแม่ค้าก็พอมี
พอได้
พอมีเมื่อกี้ก็เจอกันอยู่
ผมเจอสองรอบเลยทีเดียว
เจอสองรอบใช่นะครับบางอย่างมันก็เป็นของที่อาจจะเป็นแบบเฉพาะทางจริงๆนะๆแต่บางคนก็อาจจะชอบ
เราไม่คุ้นจริง ใช่
นะหรือว่าคนดูนะครับชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาหรือว่าของอะไรที่คนดูเห็นแล้วเฮ้ยไม่เคยเห็นเนี่ยเราก็แบบอยากมาถ่ายนำเสนอให้ดูนะแล้วอย่าลืมนะครับชื่อรายการนี้คอมเมนต์เข้ามานะฮะสำหรับรายการเดินตลาดของพวกเราถ้าชื่อไหนถูกใจนะครับเดี๋ยวพี่นุให้รางวัลเป็นเสื้อ1ตัวนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้ตลาดดอยแก้วน่าจะมีเท่านี้นะขอบคุณสมาชิก VIP นะครับกับทุกคนเลยนะแล้วก็ Super Thanks ด้วยนะครับ ทุกคนที่ Super Thanks ให้ทีมงานแล้วก็พวกเรานะฮะขอนิดนึงนะช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรานิดนึงเพราะการกดไลค์หรือคอมเมนต์เนี่ยมันจะทำให้อัลกอริทึมของ <laughs> YouTube เนี่ยเหมือนเขาสนับสนุนเราเยอะขึ้นเพราะว่ามีคนชอบวิดีโอของเรานะดังนั้นถ้าอยากให้เรายอดวิวเยอะก็กดไลค์ให้พวกเรานิดนึงนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตลาดต่อไปนะ EP นี้รายการนี้จะประสบความสำเร็จมีคนดูหรือไม่ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับโอเคขอบคุณครับ